ครับผมวันนี้มาแนะนำลายนะครับ เป็นลาย เซิ้งบั้งไฟนะครับก็เอา อัน ยากเนี่ยง่ายเนี่ยนะครับปนกันไปนะครับพอดีเพิ่นขอเข้ามาหลายนะครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยได้สอนนะครับร้านนี้เพราะว่าผมคิดว่าผมเล่นบ่ค่อยม่วนนะครับ มาเอานะครับ แนะนำกันไปนะครับ ลองเบิ่งนะครับ แล้วก็มีอาจารย์บ้านไกลอหย่างนี้แหละด้านน้อยดอยสั้นนี่แหละเพิ่นก็สอนเนี่ยแล้วเพิ่นก็เล่นม่วนนะครับของผมลองเบิ่งครับของผมอยู่แบบง่ายๆนะครับ ก็เล่นได้นะครับ มาเล่นให้เบิ่งก่อนนะครับ ครับประมาณนี้นะครับพอจะขึ้นหัวมันครับแต่เฮาบ่ได้เอาหลายปานนั้นนะครับ เอาเท่านี้นะครับมื้อนี้ ครับ โน้ตตัวแรกนะครับ ลาตึ้น ดิด ดันสายขึ้นนะครับ พร้อมกับดันสายขึ้นนะครับ ดีดพร้อมกับดันสายขึ้นนะครับ ลาตึ้นเป็นลาตึ้นนะครับ จักที่ก็ได้นะครับหรือสิเล่นแต่สายเปล่าก็ได้นะครับสายเปล่ามันสิง่ายนะครับมือนิ้วนะครับ ลาตึ้นลาตึ้นลาตึ้นลา มันจะเป็นลาโดลาโดลาโดลานะครับ ครับอีกทีนึงครับพร้อมกับดันสายนะครับ ดีดพร้อมกับดันสายนะครับ เห็นนะครับ เสียงสีนะครับ ครับอีกรอบครับ ต่อไปครับ ลาซอนลาซอนลาซอนลา เป็นซ่อนตึ้นด้วยกันครับ ซ่อนตึ้นด้วยกันนะครับ น่าที่ได้นะครับบนนี้บ่ยากนะครับ ร่วมกันครับ ลาตึ้นลา เอามาวนมาลาตื้นลาตื้นลากันเองนะครับ เล่นครบนะครับ ครับต่อไป โดเรซอนมีนะครับ ครับเป็นโดเรซอนมีนะครับ นะครับ ครับ ร่วมกันครับ ต่อไปก็มีโดเรซอนเร ครับ มีโดเรซอนเรนะครับ มีโดเรซอนเร ครับ ตอนแรกโดเรซอนมีมีโดเรซอนเร ต่อกันครับ โดเรซอนมีมีโดเรซอนเรต่อไปครับ ต่อไปเป็น ซอนมีเรซอน แต่ว่าเรมีเส้นสองนะครับ ซอนมีเรซอนแตว นะครับ ซอนมีเรซอนแตวตรงนี้นะครับแตวเส้นสองนะครับเรมีเส้นสองนะครับ เรโดเรโด ลาซอนลาครับ เรโดเรโดลาซอนลานะครับ ครับ ซอนมีเรซอนแตว ร่วมกันครับ แต่ที่แรกเลยนะครับ ลาตึนลาตึนลาตึนลา ลาซอนลาซอนลาซอนลาลาตึนลาตึนลาตึนลา ต่อไปครับโดเรซอนมี มีโดเรซอนเร ซอนมีเรซอนแตวเรโดเรโดลาซอนลา ซ้ำ ครับ อันนี้ค่อยเอานะครับ เอาตรงนี้ก่อนครับ มันก็สิยากตรง โดเรซอนมีมีโดเรซอนเร ซอนมีเรซอนแตวเรโดเรโดลาซอนลานะครับ เอาให้ได้นะครับบ่ยากครับ อีกรอบหนึ่งช้าๆครับ ลาตึนลาตึนลาตึนลา ลาซอนลาซอนลาซอนลา ลาตึนลาตึนลาตึนลา โดเรซอนมีมีโดเรซอนเรซอนมีเรซอนแตวเรโดเรโดลาซอนลาซ้ำทีหนึ่งโดเรซอนมีมีโดเรซอนเรซอนมีเรซอน มีโรเรโดลาซอนลา ครับผมวันนี้เอาประมาณนี้นะครับ ค่อยต่อไปนะครับทีละหน่อยคลิปนี้มันอยากจะยากนะครับเล่นได้เล่นได้นะครับ แต่มันสิบ่ม่วนนะครับ ครับผมประมาณนี้ละ